คุณผู้ชมค่ะเรื่องราวของการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะคะก็ยังมีให้เห็นอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับครั้งนี้นะคะทางด้านเจ้าหน้าที่กาญจนบุรีเนี่ยมีการไล่สกัดจับรถกระบะตู้ทึบค่ะมีการขนแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมานะคะลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักรไทยกว่า ห้าสิบ ชีวิตค่ะคือจริงๆต้องบอกว่าล็อตนี้เนี่ยเขาตั้งใจจะไปทำงานที่ชลบุรีหลายๆ ครั้งเนี่ยบางเอ่อบางทีเนี่ยเขาจะมาทำงานในประเทศไทยด้วยแล้วก็ใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านต่อไปยังประเทศที่สามส่วนใหญ่ก็จะไปมาเลเซียนะคะแต่ทีนี้เนี่ยเอ่อเรื่องนี้เนี่ยก็คือเข้ามาจะไปทำงานที่ชลบุรีทั้งหมดเลยแล้วก็ที่น่าตกใจก็คือว่าในรถกระบะเนี่ยมีมากกว่า ห้าสิบ เอ่อ ห้าสิบ คนนะคะทีนี้ก็มีการบอกว่าได้ค่าหัวนะคะคนละประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทด้วยพอเจ้าหน้าที่เนี่ยขับรถไปนะคะแล้วก็แสดงตัวขอให้จอดรถเนี่ยนะคะคนขับรถเนี่ยกลับขับรถหนีเจ้าหน้าที่ค่ะไปไกลกว่า สิบ กิโลสุดท้ายแล้วไปจอดรถเอาไว้ในทางที่เปลี่ยวแล้วตัวเองเนี่ยอาศัยความชำนาญของเส้นทางนะคะทิ้งรถแล้วตัวเองวิ่งหลบหนีไปได้ทิ้งให้ชาวต่างด้าวยืนอัดแน่นกันอยู่ภายในรถกระบะนั่นแหละค่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่น่าเห็นใจอีกหนึ่งเรื่องนะคุณผู้ชมดูสภาพรถสิรถกระบะแล้วก็เป็นหลังคาสูงแบบนี้นะคะแต่ว่าข้างในรถเนี่ยมีคนอัดแน่นยืนอยู่ถึง ห้าสิบสอง ชีวิตด้วยกันคุณอัน
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าตกใจมากๆอะนะโชคดีนะคะที่มันไม่มีเรื่องสลดเกิดขึ้นเพราะว่าภายในรถกระบะบนหลังคาเนี่ยเขามีเปิดช่องอากาศเอาไว้ให้ได้ทำการหายใจเออนะน่าสงสารจริงๆเรื่องนี้ค่ะเจ้าหน้าที่หลายหน่วยในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะได้สนธิกำลังสกัดจับรถกระบะโตโยต้าวีโก้สีขาวนะคะหลังจากได้รับแจ้งข่าวว่าจะมีการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาจำนวนมากเข้ามาในพื้นที่อำเภอทองผาภูมินั่นเองค่ะต้องบอกว่าการสกัดจับแรงงานชาวต่างด้าวที่หลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมายนะคะเจ้าหน้าที่ดำเนินการอย่างเคร่งครัดตลอด
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอที่มีชายแดนติดกับประเทศเมียนมาเนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมกลุ่มผู้ต้องหาได้อย่างต่อเนื่องทุกวันและเชื่อว่ายังมีขบวนการดังกล่าวเตรียมจ่อทะลักเข้ามาอีกอย่างต่อเนื่องด้วยคุณอั้น
ครับ
ทีนี้เรื่องนี้ค่ะพอเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการได้รับแจ้งข่าวนะคะว่าจะมีการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเข้ามาเนี่ยก็ไปตรวจสอบนะคะจนกระทั่งไปถึงบริเวณถนน หน้าปั๊มน้ำมันรถแห่งหนึ่งค่ะก็ไปพบรถกระบะต้องสงสัย วิ่งมาจากสังขละบุรี มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่จึงส่งสัญญาณขอตรวจรถ แต่คนขับรถค่ะ กลับเหยียบคันเร่ง แล้วก็หลบหนีเป็นระยะทางกว่า สิบ กิโลเมตรเลยทีเดียว ก่อนจะเลี้ยวเข้าซอยเปลี่ยว แล้วก็จอดรถทิ้งเอาไว้ พร้อมกับอาศัยความชำนาญเส้นทางนะคะ แล้วก็อาศัยความมืดวิ่งหลบหนีเข้าไปในป่าได้ค่ะ เจ้าหน้าที่เองก็พยายามวิ่งไล่ตามนะคะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะติดตามไปได้ทัน น่าจะใช้โอกาสหรือว่าใช้ความชำนาญเส้นทางของเขาเนี่ยแหละ ทำให้เขาสามารถที่จะหลบหนีไปได้ประกอบกับทางเนี่ยมันมืดมากจริงๆค่ะ ทีนี้จากการตรวจสอบภายในรถนะคะเจ้าหน้าที่เองต้องบอกว่าถึงกับตกตะลึงเลยทีเดียวคุณผู้ชม เพราะว่าไปพบแรงงานเมียนมาทั้งหมด ห้าสิบสอง ชีวิตค่ะ แบ่งเป็นชาย สามสิบเจ็ด คน แล้วก็หญิงอีก สิบห้า คน เขาบอกสภาพที่เห็นเนี่ย ยืนเบียดเสียดกันแน่นเต็มคันรถเลยคุณอัน โชคดีที่ว่าหลังคารถเนี่ยนะคะ ถูกเจาะทำเป็นช่องระบายอากาศ จึงไม่มีเหตุสลด คือไม่มีผู้ที่เสียชีวิต หรือว่าเป็นลมหมดสติระหว่างการเดินทางอะนะคะ เบื้องต้นเองเนี่ยแรงงานจำนวนดังกล่าวก็ไม่มีเอกสารใดๆมาแสดงต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ อีกทั้งยังสื่อสารภาษาไทยไม่ได้อีกด้วย เจ้าหน้าที่จึงนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ ทีนี้นะคะคือเอ่อทั้งหมดกลุ่มนี้เนี่ยนะคะเขายอมรับผ่านล่ามบอกว่าหลบหนีเข้ามาทางช่องทางทางธรรมชาติ ฝั่งพญาตองซูบ้านพระเจดีย์ที่อำเภอสังขบุรีค่ะ ก่อนจะถูกพาเดินมานะคะ หลายต่อหลายวันเลยทีเดียวเพื่อไปต่อรถในเขตเมืองกาญจนบุรี และจุดหมายปลายทางของเขาก็คือจังหวัดชลบุรีนั่นเองคุณผู้ชม โดยต้องจ่ายค่าหัวนะคะ หัวละประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท เคสนี้ถือว่าจ่ายแพงทีเดียว ปกติเนี่ยจะเต็มที่ประมาณที่ที่รายงานคุณผู้ชมไปเนี่ยประมาณ สองหมื่น บาทเท่านั้น
ครับ
แต่เคสนี้เนี่ยต้องจ่ายค่าหัวถึงคนละ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทค่ะ เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวส่งสภ.ทองผาภูมิดำเนินคดีในข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต พร้อมเตรียมขออนุมัติหมายจับเพื่อตามล่าคนขับที่หลบหนีมาดำเนินคดีต่อไปนั่นเองค่ะ